ว่าถ้าเกมนี้ป่าเราเป็นคีร่านะน่าจะโหดจัดเลย
คาเฟนี่ตัวเดียวก็เกินพอแล้ว
เดี๋ยวเราเกมนี้ไอ้ลงเล่นคาเฟนี่นะเล่น carry นะเดี๋ยวเราเคลียร์กลางแล้วลงล่างเลย
ไป
เราต้องไป support นะ โอ้อารามขอโทษเพื่อน ต้นคลิปจะตายแล้ววะ โอเคได้เวลอยู่ ได้วะ ก่อนจะไปรับชมคลิปขอแนะนำร้านเติมเกมร้าน Fuyu เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% นะครับ rate ราคาสุดคุ้มสุดปังก่อนจะเติมบอกทางร้านว่ามาจากช่อง Toey ก็จะได้รับสิทธิ์สุ่มวงล้อลดราคานะครับแล้วก็รางวัลสูงสุด110คูปองเพียงแค่กดลิงก์ใต้คลิปหรือว่า add ไลน์ทางร้านไปนะครับผมก็สามารถเติมเกมกันได้แล้วนะครับก็ไปเติมกันเยอะๆนะฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ รอดปะ เอ้ยเล่นปิดได้นะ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 
ที่ร้านมีแผ่นเคลือบไหมอ่ะ ใช่ครับมันต้องมีแผ่นเคลือบ ไม่มีแล้วตอนนั้นอันนั้นมีแค่สองแผ่นผมไปใช้เป็นไหมล่ะ
ไอ้คีร่าเล่นได้นะเพื่อนคีร่าเล่นได้นะคีร่าเล่นได้นะ
ใช้เป็นครับ
คีร่าเล่นได้นะคีร่าเล่นได้นะ คีร่าเล่นได้นะคีร่าเล่นได้นะคีร่าเล่นได้นะสวยเพื่อนคีร่าเล่นได้นะสวย
มาเมื่อกี้อ่อนให้
อ่อนให้อ่อนให้เราแล้วนี่
เมื่อกี้อ่อนให้มันเฉย
ใช่ใช่เป็นการหยอกไก่หยอกไก่หยอกไก่ก่อนให้มันตายใจ ให้มันตายใจมันตายใจ
ๆเดี๋ยวโหดเกินแล้วเดี๋ยวมันงง
ใช่ ต้นสี่ปะอีกเวฟหนึ่ง เฮ้ยแล้วโดนปะ โกบูล่าไงโกบูล่า โกบูล่า <laughs> เฮ้ยคีร่าได้คีร่าได้ต้นคีร่าได้คีร่าได้
มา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  มาตั้งใจเล่นละตั้งใจเล่นละ
คีร่าได้คีร่าได้คีร่าได้ ไอ้ได้ได้ฟอร์เรนได้ฟอร์เรนได้ฟอร์เรนได้
มามาตั้งใจเล่นแล้วมา
ได้ได้ได้ต้นได้ได้ได้ เยอะนะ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 ต้นเสียงอีกเว็บหนึ่งสี่
นี่ ต้นเกมมันเอาเราหนักเลยอะ
เออใช่ใช่ใช่อ่อนอ่อนไว้ก่อนกลางสองนะกลางสองนะ เฮ้ยอย่าไปช่วยซับพี่ลี่ก่อนพี่ลี่โดนสองนะไอ้เลยออนลงเลยออนลงเลยออนลง พี่ลี่ระวังเลยออนนะลองเลยออนนะ เล่นได้นะคีร่ามาเล่นได้นะเล่นได้นะมีติละมีติละไอ้อารามไม่มีติอารามจะมีติละอารามจะมีติ สวยสวยเล่นได้นะเล่นได้นะ เฮ้ยเฮ้ยโอริออนโอริออนโอริออน
ไอ้นี่มันยังไม่ไอ้นี่มันยังไม่ตายนะ ไอ้นี่เลือดมีเยอะอยู่นะ
เฮ้ยโรยอนโรยอนโรยอน
เนี่ยมาแล้ว
มันเล่นได้วะ slow แล้ว slow แล้ว slow แล้ว โอเคต่อก่อนเอ้ยคีร่าปิดได้นะคีร่าปิดได้นะคีร่าปิดได้นะ ปิดได้นะน้องชายปิดได้นะน้องชาย ตาย โอเคสวยเพื่อน ลำสี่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  ถอยนะถอยนะถอยนะเอา
นี่แล้วตอน
ไอ้นกมา นกมานกมานกมา
อ่ะ
เฮ้ยพี่ลีโดนพี่ลีโดนพี่ลีโดนไอ้ save save hashtag save พี่ลี พี่ลีพี่ลีวะ
พี่ลีพี่ลีพี่ลีห้ามตายพี่ลีตายจนแพ้
พี่ลีพี่ลี เฮ้ยเล่นได้นะเล่นได้นะคีร่าเล่นได้ปะ ตัวใครตัวมันวะตัวใครตัวมันวะ รอดปะรอดปะ
ไม่ไหวแล้วกลับมาก่อนเออ
ก่อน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 
เออดึงเกมไปก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเล่นได้นะเล่นได้นะ เฮ้ยพี่ต้นสวยจัดสวยจัดเลย
อ่าเรียบร้อย
สวยจัดเลยโอ้โหเป็นไง ถอยก่อนถอยก่อนเลยพอมาล่างสองล่างสอง
พี่กลับก่อนนะ
ได้ได้ได้ ล่างสองกลางสามขึ้นไปบนละตัวหนึ่ง
เฮ้ยพี่ลีตังไปหมื่นแล้วอ่ะ
เฮ้ยเวอร์จัดอ่ะ
ยังแบกอ่ะ
โหแม่งเวอร์จัดเลยต้องแบกอะไรเงี้ย พี่ลีตัง20,000แล้วอะเวอร์จัด อารามอยู่แถวนี้อารามอยู่แถวนี้อารามอยู่แถวนี้
อันนี้ไป โรเลออนแม่ง โอ้โหโรเลออนแม่งสุดว่ะไม่มีพิกเกอร์แม่งเล่นกับมันไม่ได้เลย
แล้วต้นมันโหดจริงตัวเนี้ยต้องมาเล่นคู่ Omega เดี๋ยวจัดให้โอริออนอะ
แต่ได้อยู่ได้
อารามอยู่ล่าง
ตังอย่างจน
รอก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อย่าเพิ่งใจเสียไม่ต้องอย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งใจเสีย
รอหาพี่ดีอย่างเดียวเลยอะ
มันฟิกจับวะ
นี่ไง
เฮ้ยมันโปรปะมันโปรวะเฮ้ยมันโปรมันโปรมันโปร
ก็ได้ขาดคำเลย
ไอ้ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนมันโปรมันโปรมันโปร ใช่มันโปรปะเฮ้ยอารามโปรนะ
เกือบแย่แล้ว
พี่ลีเมื่อกี้อารามโปรปะ
มันพลิกมันพลิก
เออมันโปรมันโปรฟิกไง
มันโปรมันเปิดโปร
มันเปิดโปรมันเปิดโปรมันเปิดโปร
ไม่มันโปรไม่มีคูลดาวน์อะ
เออ
แต่เจอ
เมื่อกี้แม่งฟิกสองรอบอะสองรอบติดอะเวอร์จัดเลย แม่งโปรเกินวะ
พอเห็นแล้วไอ้ดีเลเซอร์มันไปคนละทางไม่ยิงโดนอ่ะ
เฮ้ยสวยฟอโน่ฟอโน่ฟอโน่สวยสวยสวย
ฮัลโหล
ไอ้ต้นเล่นล่างได้นะ เอ้ยคนเดียววะสองตัว
นั้นปะ พี่ไปไหนไม่ได้อ่ะโรเลียมันยังไม่ให้ไปอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่
แต่ว่าแม่งไม่ให้ไปเดี๋ยว
ตาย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 อยู่ตายอยู่ตายอยู่ไอ้นกอีหลงนกอีหลงเข้าหัว <laughs> ต้นเกียอยู่กลางก่อนอยู่กลางก่อนระวังบอมนะระวังบอมนะ
เออ พี่ออกไปไม่ได้จริงๆอะ
ไม่ต้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นได้อยู่เล่นได้อยู่ เฮ้ยได้กลางกันเนี่ยมันโลนะมันโลนะได้กลางนะ
แม่งเล่นหนัก
ได้ปะวะ ได้กลางได้กลางได้กลางเอ้ยมั่ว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 
เนี่ยมาเนี่ย
ตาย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 เฮ้ย ไอ้หนีหนีก่อนหนีก่อนไอ้ slow เลย slow เลย
ไปเตอร์ไป
slow เลยต่อเนื่องต่อเนื่อง slow ต่อเนื่อง หนีหนีก่อนหนีก่อนโอเคสวยสวย
ได้ปะ
โอเคได้ถือว่าคุ้มถือว่าคุ้ม ถือว่าคุ้มถือว่าคุ้ม
เดี๋ยวเกมว่ากันใหม่
เล่นเกมว่ากันใหม่เล่นเกมว่า
ไอ้เชี่ยเอ้ย นกนกนก
นกนะนกนกนก ไอ้กลางกลาง กลางกลาง คุ้มนะคุ้มนะถือว่าได้กลางนะคุ้มนะ
โดนดูกัดว่าไงวะเนี่ย
คุ้มเลยคุ้มเลยถือว่าได้กลาง
แม่งยิงยังชุมอ่ะ เอ้ยเรามีฟอร์เรนอยู่
เฮ้ยอารามโดนอารามโดน คีล่าเอ้ยตายหมดตายหมด พี่ดีพี่ดีใครได้ช่วยหาละพี่ดีโดน เอ้ยแฮชแท็ก save พี่ลี่หน่อยพี่ลี่โดน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ดีรอดพี่ดีรอด
เฮ้ยโปต้นโปต้นมันโปมันโปเฮ้ยต้นเอาดิเอาหมดเอาหมดเอาหมด เอาหมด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 
เดี๋ยว ไม่ทำอะไรกันเยอะแยะวะ
เอาหมดเอาหมดหมดเลยหมดเลยหมดเลยเล่นหมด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  สวยสวยเข้าหัวคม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 เลยคมคมตายแตกปุ้มเรียบร้อยแตกแตกเลย
ใจเย็น <laughs> ของยังไม่มีเลย
ไอ้สวยนะจับปะ สวย ไอ้นี่อยู่ล่างเลออนเลออน อย่าไล่ให้อย่าไล่ให้
เอาดับผมดูก่อนนะ เฮ้ยเดี๋ยวต้องตาย
เลออนตายเลออนตายก็เลออนตาย
สวยเต้ยสวย
สวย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 
เล่นได้นะครับ เล่น เฮ้ยผมตันมันโดน
ไอ้ผมตาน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  ไอ้ล่างโดนล่างโดนล่างโดน
เฮ้ยแล้วล่างไปได้งั้นอ่ะ
เฮ้ยทำไมล่างเป็นไงวะนะเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับ เดี๋ยวกลับนะเดี๋ยวกลับนะเดี๋ยวกลับนะ ฟาเรนฟาเรนเรียมอยู่ฟาเรนเรียมอยู่ เออเรากลับนะเออเรากลับละ เฮ้ยต้นใจเอ๋ไปดิมีตีปะต้นมีตีปะตายมีถ้ามีตีมันตาย เอาสวยดิ
ไป
สวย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 
เอาสองรับได้ เลยนะผมแทงให้นี่ให้ได้นะ
ไอ้นกนกนก save save แฮชแท็ก save คุณต้นนะ
หาย
save อยู่ save อยู่เพื่อ save อยู่เพื่อ save อยู่ อารัมมาอารัมมา ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวรอพี่ลีมีตังค์ก่อน
โอ้ย ยุงอย่างเยอะเลย
ต้องรอให้มันจับก่อนอ่ะอุ้ยอ่า
ได้ ไอ้มันจับแล้วพี่มันจับแล้วมันจับแล้ว
สวยสวย
ไอ้หมดมันจับแล้วนะมันจับแล้วนะมันจับแล้วนะ ปึ๊บตายหมดตายหมดตายหมด
เจ็บนะ
อ๋อหมายถึงว่าเราตายหมดเราตายหมดไอ้เล่นได้นะเอาจริงๆเล่นได้นะเล่นได้นะ
ป่าโดน
เล่นได้นะเอาดิ
เฮ้ยโอ้โหพี่ดีได้ฟรีแล้วพี่ดีได้ฟรีแล้ว
พี่ลีตามได้นะพี่ลี
เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ยุ่ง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 
อันนี้มันกำลังมานะ
เล่นได้นะพี่ลี
เออร์ล่อระวังล่อไปนะ
เอาละเอ้ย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 ไอ้นี่มาไอ้นี่มา
ไม่ได้เออร์ล่อดิโรลิออน
เลยอนเลยอน ไอ้ตันตันเอ้ยชิบหายละฟิกฟิกโยกฟิกโยก ดอกโดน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 เฮ้ยมันโยกอ่ะมันโยกหลบอ่ะ ชิบหายละ เอาตัวนี้เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน
เอาเออร์โลก่อน
เอาเราดูเดียวเราดูเดียว ปึ๊บดึงเชิงดึงเชิงดึงเชิง สวยเพื่อนเอ้ยต้นดักได้ดักได้ดักได้เดี๋ยวโซนให้เดี๋ยวโซนให้เหลือไอ้สองตัว
ไอ้ นี่นะไอ้นี่อยู่แถวนี้
ได้ได้ได้เปิดภูมิเปิดภูมิเปิดใจ
เออโซ
ไอ้นกนกมานกมา
เหรอ ไม่รู้ว่า
เดี๋ยวสวยก่อนถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
เข้ากลางเข้ากลาง
โอเคกลับก่อนกลับก่อนคุ้มคุ้มคุ้ม
พี่ดีปล่อยตอนไหนบอกผมนะ
คุ้มนะต้นคุ้มนะ
อารามมันรอจับตัว
โรลิออนมันก็ตอนนี้มันมุ่งเป้ามาที่พี่คนเดียวอ่ะ
อย่าตื่นตัวนะอย่าตื่นตัวนะ
เฮ้ย
เฮ้ยบอม
ปล่อยเลย
ไม่ได้ได้ได้ เฮ้ยจับแล้วมันจับแล้วอู้เจ็บจัดเลยอ่ะเฮ้ยพี่ต้นคีล่าได้นะฟอเรนมาได้หมดได้หมดคีล่าได้หมดมันหมดมันหมดแล้วมันหมดแล้วไอ้ลาวิวฟรีลาวิวฟรีลาวิวฟรี ว่าไม่ลาวิวแรงจิเล่นได้แล้วเนี่ย คีล่าเล่นดิ
มันอยู่ในป่านี่นะมันอยู่ในป่าเนี่ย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 
ได้ได้ได้
ร้อยตายหมด
ตายหมดตายหมด เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ชิบหายแล้วต้นตัวใครตัวมันลาก่อน
เที่ยวโดนนกโอ้โหจบเลย
ตัวใครตัวมันเอ๊ะเล่นได้เล่นได้มันหมดมันหมดอารามจับอารามจับละ ไอ้ฟอเรนฟอเรนยัดได้นะฟอเรนยัดได้นะ
ได้
โอเคเอ้ยพี่ลีพี่ลีพี่ลีเล่นได้พี่ลีพี่ลีสวยโอ้ย
โอ้โหมาแล้วพี่ลีพี่ลีก๊อตละ
เป็นพอพี่ต้นเลยนะเป็นพอพี่ต้นนะเกมเนี้ยเป็นพอพี่ต้นนะ รับจับให้ไง
ไอ้เหี้ยกูทวงกันดิ
ไม่ถ่วงนะเกมนี้ไม่ถ่วงนะโกมูล่าเอาสุดโกมูล่า support Omega เล่น mage เองยอกยอกไว้แป๊บนึง
กูไม่กล้าทำ damage เดี๋ยวบอกกูเป็นเท่าตัวแล้วมั้งเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่เอ้ยเลยออนหมดเลยออนหมด อุ้ยอันนี้มันแรงขนาดนั้นน่ะ
ไม่เป็นไร
มันโปรปะ ไอ้กีมันเหมือนมันโปรไงไม่รู้อ่ะเหมือนมันโปรอ่ะมันโปรเพิ่มเงินปะ
มันรวยกว่าเรา โอ้ยอะ
เอาจริงเอาจริงเหมือนมันโปรอ่ะเหมือนมันโปรแบบอึดขึ้นอ่ะ
โอ้ยก่อน
ไม่งงปะ
เราต้อง
คือเมื่อกี้คาฟินี่ตัง9 ล้านนะแต่ยังไงอะ
แม่งเดินเดินเล่นเดินเล่นข้างนอกไม่ได้อะเล่นข้างนอกจะตายเองอะ
ไม่ไม่อยู่หลัง Omega ไว้อยู่หลัง Omega ไว้
แม่งโคตรถึกอะพี่ขนาดผมมีตัดเลือดแล้วนะแบบยังทำอะไรแม่งไม่ค่อยลงเลยอะ35แล้วนะ
115 115เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน เอ้ยมันตีมันตีมันตี
เฮ้ยสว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 ย
ไอ้นี่ไงไอ้นี่ไงไอ้ยตายตาย
แล้ววิวตายปะ
ตายแล้วพี่ตาย หมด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 
อ่ะเราเปิดแล้วเราเปิดเลยปะให้พอเล่นไปดันอะ
ได้ได้แล้วไอ้นี่กลับแล้วเอลดอนหนีเพื่อนนะเอลดอนหนีเพื่อนนะ สวย พอเรียนรามจบจบจบได้จบได้จบได้
ไม่ที่จบแล้ว
จบได้จบได้จบได้
โอ้ย
จบได้จบได้ เชียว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 เกมนี้เชียวเชียวอย่าตื่นตูมอย่าตื่นตูมไม่ตึงไม่ตึง
เฮ้ย จบแล้ว
เกือบละเกือบละ
จบแล้วถ้าแพ้ก็กลัวน่าจะที่โหลอะ
ไม่ผมเกมนี้พี่ต้นแม่ซับดีจัดอะเกมนี้เอาจริง
ถ้าชนะก็ดีหน่อย
ซับดีจัดอะ
ไม่ทำอะไร ไม่ทำอะไรงั้นแหละ
ไม่ต้องพูดอย่างนั้นวะ ขออนุญาตนะขออนุญาตเลยเกมนี้ขออนุญาตเลยขออนุญาตเลย ขออนุญาตเลย
ท้อแท้จัด
เกมที่โดนทาชิด่ามาขออนุญาตเลยขออนุญาตเลยเกมนี้ขออนุญาตเลย
อ่ะ
เกมที่แล้วถูก
แล้วอย่างน้อยก็ทำ damage เป็นแสนแล้ววะ
เกมนี้ถูกทาจิด่ามาเกมนี้ขออนุญาตเนาะขออนุญาตเลย ขออนุญาตเลยเกมนี้ขออนุญาตเลย
รวบรวมความแข็ง ซับเพียแล้วก็คิวไป10ตัว
ขออนุญาตเนาะเกมนี้ขออนุญาตเนาะ